เดี๋ยวเช้านี้ค่ะ นิ่มจะพาทุกคนบินขึ้นไปที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของกองบิน สี่สิบเอ็ด นั่นเอง เรามีอีกหนึ่งงานสำคัญค่ะ ที่อยากจะพาทุกคนไปดูกันนะคะ จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวตามไปดูกันเลย
ระหว่างทางนะคะ ก็มาหาความรู้กันซะหน่อยนะคะ กับวารสารข่าวทหารอากาศนั่นเอง
โอเค ตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงห้าสิบหก แล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังลดระดับลงสู่สนามบินนะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าถัดจากนี้เราจะแวะไปเยี่ยมชมเครื่องอะไรกันบ้าง สวยนะคะ นู่นๆๆๆมีหน่วยบินฝนหลวงด้วยนะคะ ถึงแล้วนะคะ นี่นะคะ อยู่กันที่ฝูง สี่หนึ่งหนึ่ง แล้วนะคะ ฝูง สี่หนึ่งหนึ่ง อยู่ที่กองบิน สี่สิบเอ็ด จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะคะ ฝูงนี้มีเครื่องบินอะไรอยู่ข้างหลัง จุ๊ด แอบเผย จุ๊ด เอาใหม่ เอาใหม่ จุ๊ด มีคนนี้ด้วย เห็นไหมคะ จุ๊ด ไอ้ เครื่อง เอ ที ซิกซ์ ที เอช นั่นเองนะคะ ฝูงบิน สี่หนึ่งหนึ่ง มีวิวที่น่าอิจฉาอยู่อีกหนึ่งวิวค่ะ นั่นก็คือ ป๊าบเขาให้ โอ้โห นี่คือดอยสุเทพนั่นเองค่ะ และนี่คือ ฝูงบิน สี่หนึ่งหนึ่ง และนี่คือ ดอยสุเทพ แดด แดดแรงมาก เอาล่ะค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศดีกว่าค่ะ วันนี้ข้างหลังนิ่มนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของพี่ๆเจ้าหน้าที่นะคะ ที่เขากำลังเรียนกันอยู่นะคะ เกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะต้อง maintenance นะคะ ของเครื่อง เอ ที ซิกซ์ ที เอช นะคะ แล้วก็หลักสูตรเหล่านี้ค่ะ ก็จะมีคุณครูนะคะ จากบริษัทที่เป็นชาวอเมริกันนะคะ มาคอยช่วยสอนอีกถึง สาม เดือนด้วยกันนะคะ กว่าที่จะสำเร็จคอร์สเหล่านี้นะคะ เราอยู่กับใครคะเนี่ย
เอาจริงเหรอครับ
เอาจริงค่ะ ชื่อเล่น
ครับ โอ๊ตครับ ปกติผมตำแหน่งรองหัวหน้าฝ่ายสรรพาวุธอิเล็กทรอนิกส์ฝูงบิน สี่หนึ่งหนึ่ง กองบิน สี่สิบเอ็ด ครับ วันนี้ก็คือจะเป็นหัวหน้าคลาสของคลาส Avionics ของเครื่อง เอ ที ซิก ครับ จะแบ่งตอนนี้จะมีอยู่ สาม คลาสนะครับ ที่เรียนก็คือจะเป็นของ เอ พี จี นะครับแล้วใช้เวลาเรียนประมาณ สาม เดือนนะครับ Avionics ประมาณ สอง เดือน แล้วก็ E-Grade นะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่กำแพงแสนนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่แต่ละชุดนะคะ ก็จะใช้ระยะเวลาในการเรียนเนี่ยไม่ต่ำกว่า สอง เดือนเลยค่ะ
อย่างตอนนี้ avionics เราจะแบ่งเป็น สอง ส่วนนะครับ ทีมแรกก็คือถอดตรงนู้นนะครับ blower ตรงนี้จะเป็นตัวในส่วนของอ่า blower เหมือนกันแต่เป็นตัวหน้าเนาะนะครับเนี่ยถอดประกอบ
Airflow เข้ามาเนี่ยตัว Air Conditioner นะครับเวลาเดี๋ยวผมให้ดูนะ
แล้วก็จะมีตัวที่ส่งเข้าไป cooler เพื่อจะเข้าไปในห้องนักบินนะครับซึ่งไอตัวที่
งงง
โอ้ไม่ได้
เขาทำเกี่ยวกับเบรกเนี่ยถอดเบรกเหมือนเบรกรถเลยอ่ะถาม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 เรียนอะไรกันอยู่ครับ
อ่าทำการเช็คระบบใน section H นะครับ Weight on Wheel Harness Check and Adjustment ครับ
งงไหม
โอ้ไม่ได้ดีจังเลยอะค่ะ
ลมดี
บียองเซ่
เนี่ยถามหัวหน้าคลาส เอ พี จี ครับ
ครับผม เจมส์ครับ <laughs> เป็นหัวหน้าคลาส เอ พี จี ครับ Airframe Power Plant General ครับ
เหล่าช่างอากาศนี่สงสัยเขาคัดหน้าตาเข้ามาทำงานนะคะ
ทุกคนในนี้คือเหล่าช่างอากาศหมดเลยครับ ของคลาส เอ พี จี
ทุกอย่างนำเข้าจากอเมริกาหมด อันนี้ด้วยค่ะ อันนี้ด้วยเหรอคะ
เอาอันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้เราซื้อเองครับผม
อ๋อ โอเค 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 อืม
ค่ะ ก็เป็นที่ชัดเจนนะคะว่ารายการของเราให้ทั้งสาระความรู้แล้วก็มีแอบนอกสคริปต์บ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ ถัดจากนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาฟังท่านผู้บังคับการกองบิน สี่สิบเอ็ด นะคะ ที่ท่านได้อธิบายเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆที่น่าสนใจของเครื่องบินแบบ เอ ที ซิกซ์ ที เอช ลำนี้กันค่ะ
จากวิสัยทัศน์ของท่านผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับ ที่เราต้องการที่จะ ดูแลทั้งในเรื่องของภารกิจที่เป็นการรบและไม่ใช่การรบนะครับ เครื่องนี้เหมาะสมกับภูมิประเทศแถวนี้ เครื่องบินแต่ละประเภทนะครับ เครื่องบินแต่ละประเภท มี purpose นะครับ ก็คือมีวัตถุประสงค์จุดมุ่งหมายในการใช้แตกต่างกันไปนะครับ ถ้าดูชื่อของเขานะครับ เอ ที ซิกซ์ นะครับ A ส่วนใหญ่นะครับ เครื่องบินในโลกนี้คือ attacker ก็คือเป็นเครื่องบินโจมตีนะครับ เครื่องบินขับไล่ส่วนใหญ่ถ้าค่ายตะวันตกก็จะเป็นตัว F ก็คือ fighter นะครับ เช่นเดียวกันครับ ถ้าในการรบนะครับ ที่มีการต่อต้านทางอากาศสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีเครื่องบินขับไล่ของของข้าศึกอยู่บนฟ้า เครื่องตัวนี้จะไม่ได้เป็นตัวเข้าไปต่อสู้กับเครื่องบินข้าศึกครับ แต่เราจะใช้เครื่องบินอื่นๆของกองทัพอากาศ เช่น เอฟ สิบหก เช่น Gripen ที่เรามีนะครับ ขึ้นไปต่อสู้กับเขาเหล่านั้นนะครับ เครื่องบินเหล่านี้เหมาะกับภารกิจพื้นที่การรบในวงจำกัด ที่มีการต่อต้านไม่สูงมาก มีกำลังทางบกของเราอยู่ในพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเครื่องบินข้าศึกไม่มีอยู่บนฟ้าแล้วครับ หลังจากนั้นจะเป็นภารกิจของพวกเรานะครับ ก็คือพี่ๆทบพี่ๆทางภาคพื้นจะต้องเข้าไปได้อย่างสะดวก ไม่ถูกต่อต้านจากข้างนู้นเราจะเข้าไปสนับสนุน พวกพี่ๆภาคพื้นครับนี่คือภารกิจของเราครับใบพัดเพราะฉะนั้นหมดปัญหาเรื่องเสียงดังนะครับท่านจะไม่ได้ยินเสียงรบกวนจากไอพ่นอีกแล้วนะครับเครื่อง airline ดังกว่าแน่นอนหลายเท่าด้วยผมยืนยันได้
ถัดจากนั้นค่ะท่านผู้บังคับการกองบิน สี่สิบเอ็ด นะคะ ก็ได้อธิบายถึงสมรรถนะและขีดความสามารถขั้นพื้นฐานของเครื่องบินแบบ เอ ที ซิกซ์ ที เอช ลำนี้นะคะ ให้กับทั้งพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ ตัวแทนภาคส่วนต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็น้องๆนักเรียนที่เข้าร่วมในพิธีด้วยค่ะ
เรามีเซ็นเซอร์ที่อยู่บนเครื่องเยอะมากนะครับจากกล้องขีดความสามารถของกล้องเอ็มเอ็กซ์สิบห้า
ท่านได้แนะนำนะคะทุกคนเกี่ยวกับระบบเซ็นเซอร์ต่างๆนะคะ ที่ติดตั้งอยู่บนเครื่องบินแบบ เอ ที ซิกซ์ ที เอช ลำนี้นะคะ ว่ามีประสิทธิภาพในการทำงาน พร้อมที่จะสนับสนุนภารกิจทางด้านการรบ และก็ไม่ใช่การรบอย่างไรบ้าง และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่อยากทราบรายละเอียดเชิงลึกเกี่ยวกับเจ้าเครื่องบินแบบ เอ ที ซิกซ์ ที เอช ลำนี้นะคะ เราได้นั่งพูดคุยกับท่านผู้บังคับฝูงบินคนแรกของฝูงบิน สี่หนึ่งหนึ่ง เป็นที่เรียบร้อย ติดตามรับฟังกันได้ที่ RTAF Podcast เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะ และเครื่องบินอีกหนึ่งแบบที่กลายเป็นตำนานของกองบิน สี่สิบเอ็ด ไปแล้ว นั่นก็คือ แอล สามสิบเก้า Albatross ลำนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่ค่ะ นี่เองก็แอบไปเดินเดินวนๆอยู่กับพี่ๆเขานะคะ จนเย็นเลยค่ะ
ดูสภาพ ยมไปหมดแล้วนะคะ <laughs> เมื่อกี้มาตอนเท่าไหร่นะคะ เรามาถึงตอนสัก สิบโมงใดๆใช่ไหมคะ ก็ยังดู fresh เดี๋ยวเราพามาดูนี่อีกหนึ่งภาพ legacy นะคะ หนึ่ง สอง สาม ชรึบ
อีกหนึ่งภาพสำคัญนะคะ ที่พี่กับน้องเขาได้มาเจอกันในพื้นที่ของฝูงบิน สี่หนึ่งหนึ่ง กองบิน สี่สิบเอ็ด
ที่ เราเห็นอยู่ด้านหลังนะครับเมื่อสักครู่นะครับนั่นก็คือดอยสุเทพนั่นเองนะครับซึ่งหลายๆท่านอาจจะรู้แล้วนะครับว่าผมกำลังยืนอยู่ที่ไหนนะครับและที่นี่เองครับก็คือฝูงบินสี่หนึ่งหนึ่งกองบินสี่สิบเอ็ดนะครับวันนี้ผมเองมีโอกาสที่ดีมากนะครับจะพาผู้ชมทุกท่านนะครับมาทำความรู้จักเจาะลึกนะครับถึงเครื่องบินลำนี้นะครับ ซึ่งเราเรียกว่าเครื่องบินวูล์ฟเวอรีนนะครับหรือว่าเครื่องบิน เอ ที ซิกซ์ ที เอช นั่นเองครับ สำหรับเครื่องบินลำนี้นะครับที่เราได้รับมอบในการที่จะเข้าประจำการในฝูงบินสี่หนึ่งหนึ่งนะครับเราจะใช้ในการโจมตีทางอากาศครับและการค้นหาช่วยชีวิตในพื้นที่การรบนะครับแล้วยังมีอีกหนึ่งภารกิจนะครับซึ่งเป็นภารกิจรองของเครื่องบินนี้นะครับก็คือการลาดตระเวนทางอากาศนั่นเองครับรวมไปถึงการบรรเทาสาธารณภัยนะครับโดยเฉพาะในเขตภาคเหนือที่เรามีปัญหาเรื่องไฟป่าเราสามารถใช้เครื่องบินในการค้นหาจุดความร้อนหรือว่าฮอตสปอตได้นะครับหลายท่านนะครับคงสงสัยนะครับว่าเอ๊ะเครื่องบินใบพัดแบบนี้นะครับจะมี สมรรถนะยังไงบ้างนะครับผมบอกว่าเราเล็กแต่เราเล็กแบบพริกขี้หนูนะครับที่เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องบินที่มีเทคโนโลยีที่สูงมากนะครับซึ่งเราใช้เทคโนโลยีนะครับเดียวกับเครื่อง เอ เท็น ซี นะครับแล้วก็มี Flight Control นะครับแบบ Hand on Throttle นะครับเหมือนในเครื่องบินของ เอฟ สิบหก ที่มีใช้อยู่ในกองทัพอากาศชั้นนำทั่วโลกครับแล้วก็เครื่องบินมีความโดดเด่นอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือระบบ Data Link นะครับทำให้การถ่ายทอดนะครับข้อมูลนะครับจากตัวเครื่องบินก็คือจากตัวกล้องนะครับลงมาสู่ภาคพื้นเนี่ยทำให้ผู้ที่ควบคุมและสั่งการเนี่ยสามารถที่จะเห็นสถานการณ์ในพื้นที่ต่างๆทั้งพื้นที่การรบและไม่ใช่พื้นที่การรบนะครับได้อย่างเรียลไทม์หรือว่าอย่างเป็นปัจจุบันนะครับซึ่งก็จะส่งผลดีต่อการควบคุมและสั่งการนั่นเองครับสำหรับใครที่อยากรับทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถติดตามนะข้อมูลเชิงลึกนะครับของเครื่อง เอ ที ซิก ที เอช นะครับได้ที่ RTAF Podcast ได้เลยครับ
โอ้ my god ตอนนี้นะคะน้องๆก็อยู่ในงานพิธีนะคะต้อนรับเครื่องบินแบบ เอ ที ซิก แล้วนะคะก็มีน้องๆจากหลากหลายโรงเรียนเลยนะคะที่มาร่วมกิจกรรมกับเราในเช้านี้เดี๋ยวเช้านี้เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของ simulator กันก่อนนะคะ มั่นใจไหมคะ
ไม่มั่นใจค่ะ
อ๋อกำลังให้น้องๆลองเล่นเกม Flight Simulator ครับ
ค่ะอันนี้เป็นเครื่องแบบไหนคะพี่
เครื่องของ ที ซิก ครับ
อ๋อที่ที่
T T
หนึ่งแข่งแบบ
ครับผม ก็ต้นลองเปิดมุมมองภายนอกให้ให้ให้พี่ก็ดูนะครับ มันจะเป็น ที ซิก เครื่อง ที ซิก ครับ
ทีซิกหน้าตาเป็น
ก็ ครับโครงสร้างก็จะคล้ายๆของ เอ ที ซิก ของเรา
แต่ถ้าเราไปลงเงี้ยลงไม่ได้
หรือมีมีสอนบินผลัดแผลงไหมคะ
อ๋อ <laughs> ยังไม่มีครับคนเคยเล่นอ่ะ จะจะได้ครับ
แต่หลายคนเมื่อกี้บินผลัดแผลงไปแล้วนะคะ
อ๋อน่าน่าจะน่าน่าจะผลัดแผงนะไม่ตั้งใจ
อ่า take off ปุ๊บก็คือเลี้ยวหักเลยแบงค์เลยสุด
ที่เลย ใช่ครับน่าน่าน่าจะผลัดแผงไม่ได้ตั้งใจครับ
ยังมีน้องๆอีกหลายคนเลยนะคะที่สมัครเข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้แต่ก็ติดสอบกลางภาคแล้วก็จำนวนที่เราสามารถดูแลได้ค่ะแต่น้องๆไม่ต้องห่วงนะคะทันทีที่เครื่องเข้ามาประจำการครบแล้วน้องๆจะได้เข้ามาชมพร้อมๆกันแน่นอนค่ะ
ตอนนี้ให้ทรงตัวให้ได้ก่อนนะคะในชุดบินใหม่ยังเกะกะเกะก้างเก้งก้างอยู่บินลงมาเป็นไงบ้างครับ
โอ้โห บรรยากาศข้างบนดีมากครับ
ดีมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
เริ่มสงสัยแล้วนะคะว่าฝูงนี้เขาคัดที่หน้าตาหรือเปล่า และเมื่อเสร็จจากกิจกรรมในหอประชุมไปแล้วนะคะก็มีอีกหนึ่งพิธีสำคัญนั่นก็คือการประกอบพิธีต้อนรับเครื่องบินโจมตีเบาแบบ เอ ที ซิก ที เอช บริเวณลานจอดนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวให้ผลิตภัณฑ์ใหม่พาไปดูสถานที่นะคะ พิธีกำลังจะเริ่มแล้วนะคะ
แต่ละส่วนพร้อมนะครับ
นี่เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู นี่นะคะ ก็จะเป็นพิธีต้อนรับเครื่องบินโจมตีเบา เอ ที ซิกซ์ ที เอช นะคะ ในวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ก่อนที่พิธีจะเริ่มนะคะ เดี๋ยวพามาดู เอ่อ อีกเครื่องบินอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่ประจำการในแต่ละกองบินนั่นก็คือเฮลิคอปเตอร์แบบ อี ซี เจ็ดสองห้า นั่นเองค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีทางขวามือฟ้าบ เป็นแก๊งปตอ
และนี่ก็คือโฉมหน้าของนักบิน แปด คนแรกของฝูงบิน สี่หนึ่งหนึ่ง กองบิน สี่สิบเอ็ด นะคะ ที่ได้ไปร่ำเรียนมาถึงประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็พร้อมที่จะกลับมาเป็นครูการบินกับอากาศยานแบบ เอ ที ซิกซ์ ที เอช ต่อไปนั่นเองค่ะ และเมื่อได้รับเครื่องบินครบทั้งฝูงบินแล้วนะคะ บรรดาครูการบินเหล่านี้ค่ะ ก็จะได้ทำหน้าที่เทรนน้องๆนักบินรุ่นใหม่ เพื่อขึ้นมาปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากกองทัพอากาศต่อไปนั่นเองค่ะ
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับในช่วงของพิธีการค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นถ่ายภาพที่ระลึกร่วมกันนะคะ ทั้งจากของหน่วยงานราชการนะคะ ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็น้องๆนักเรียนด้วยนะคะ วันนี้มากว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ คนค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกัน
และนี่ก็คือหน้าตาของข้าราชการกองทัพอากาศค่ะ ที่ชนะเลิศประกวดการออกแบบตราสัญลักษณ์ของฝูงบิน สี่หนึ่งหนึ่ง นั่นเอง ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือกำลังใจดีๆจากครอบครัวของข้าราชการฝูงบิน สี่หนึ่งหนึ่ง ที่วันนี้ได้มาร่วมแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยค่ะ
เป็นบรรยากาศอีกหนึ่งบรรยากาศนะคะ ที่น้องๆแต่ละคนนะคะ ได้มีโอกาสเข้ามาดูเครื่องบินใหม่ไปพร้อมๆกับพวกเราเลยนะคะ นี่นี่นี่ตัวเด็ดตัวเด็ดตัวเด็ด นักบินไหวไหมนักบิน
ไหวอยู่ครับ แต่ว่าลมจะจับตอนนี้ ไม่มีอะไรดีเท่ากับ เครื่องวันนี้แล้วครับ อืมไม่ใช่ผมนะครับเป็นเครื่อง ก็จะไม่มีอะไรดีเท่ากับเครื่องวันนี้นะครับวันนี้เครื่องเป็นพระเอกครับ
ทหารอ่ะ แบบอารมณ์แบบเรามี
จริงก็ผมรู้สึกประทับใจมากครับกับ กับ งานวันนี้ครับแล้วก็กับเครื่องนี้ครับ เพราะว่าด้วยความที่
อาจารย์ดุไหมครับ
ฝูงบินของเราครับ
เรียกพี่เข้าห้องผู้ปกครองตลอดเลย
ไม่ไม่ได้มีเครื่องมาทิ้งมาหลายปีแล้วครับ แล้วผมก็สังเกตไว้ว่า ข้าราชการทุกคนแล้วก็
อ่ะละ
พนักงานในในฝูงบินหรือว่าในกองบินทุกคนผมว่าเขา
ถ่ายภาพเดียวครับเดี๋ยวผมจะโดนไปเยอะกว่านี้
เฝ้ารอให้เครื่องเรามาครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในกองบินนี้เราเราพร้อมที่จะ
เดี๋ยว
support เครื่องเครื่องนี้ครับให้ปฏิบัติภารกิจได้ครับผมว่าผมว่าดีครับเพราะว่าการสื่อสารให้ให้น้องๆได้ได้รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ครับ เพราะบางทีเขาไม่รู้ว่าเราเราเราอยู่ที่นี่ทำไมเราเราอยู่เพื่ออะไรครับผมว่าเด็กเขาดูตื่นเต้นมากเลย
ใส่เลนปั๊บ โอ้ยผู้ชายตามอีกแล้วอะค่ะ
ให้ผมจะเอาน้ำมาให้ครับ น้ำใจน้ำใจจากกองบินสี่สิบเอ็ด
น้ำใจขอบคุณมากนะคะ คลิปนี้สนับสนุนโดยน้ำดื่มสวัสดิการกองบิน สี่สิบเอ็ด
กินแล้วก็จะหน้าขาวเหมือนคนเชียงใหม่นะ
ขออีกทีได้ไหม กินแล้วนะแม่หนู
กินแล้วก็จะหน้าขาวตาตอนยอนเหมือนคนเชียงใหม่เลยครับ
มาเจอน้องไผ่ได้นะคะ
ได้นะครับซอฟต์พาวเวอร์กองบินครับน้ำครับน้ำไม่ใช่ผมครับ
อ๋อน้ำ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 อันนี้นะคะน้ำอันนี้นะคะ
น้ำ
สวัสดิการกองบินกินแล้วหน้าใสเหมือน เหมือนคนนี้
หน้าดำนะครับไม่หน้าใส
สำหรับ อี พี นี้นะคะหวังว่าทุกคนนะคะที่ติดตามรายการมาตั้งแต่แรกคงได้รับความรู้และก็ข่าวสารต่างๆจากกองทัพอากาศเกี่ยวกับเจ้า เอ ที ซิก ที เอช ทั้งสองลำนี้นะคะ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์สอง ไปไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับกิจกรรมครั้งหน้าของกองทัพอากาศจะมีอะไรอย่าลืมติดตามในรายการ RTAF Insider ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย บ๊ายบายเชียงใหม่กลับแล้ว ตอนนี้เราสองคนดูเหมือน คนทำงาน ใน flight line ไปเรื่อยๆ อะไรนะอะไรนะ
เขิน
อะไรนะ
ถามว่าหิวข้าวไหม
เออหิวข้าวไหม
ไปไปกินข้าวกัน
สาระสาระสำคัญของวันนี้คือการกินข้าว
สำหรับวันนี้ค่ะ พวกเราทุกคนคงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมที่น่าสนใจของกองทัพอากาศกับรายการ RTAF Insider ตอนถัดไปค่ะ